รถมือสองศูนย์ขายเองนะครับ วันนี้มี Accord Hybrid Tech ปี 2019 รถเทสไดร์ นี่เลย เขตยังอยู่เลยนะฮะ รถเทสไดร์นะครับ รุ่นท็อปสุด Sunroof นะ สีเทา แถมประกันแถมโอนนะครับสำหรับลูกค้าจัดไฟแนนซ์เท่านั้นนะครับ ปรับราคาขายพิเศษ 199,000 บาท จัดได้เต็มฟรีดาวน์ใครหาโฉมนี้อยู่รุ่นท็อปป้ายแดงตั้ง1.8 ล้านนะ หายไป 700,000 ตามมาชมได้เลยครับ สำหรับ Accord Hybrid Tech คันนี้นะครับ ก็เป็นรุ่นท็อปสุดแล้วนะครับ ของโฉมนี้ Accord Gen 10 ยางใหม่นี่นะฮะ ยางติดรถปี 19 เนี่ย ก็ทางศูนย์เขาเปลี่ยนให้ใหม่นะหมดอายุไปแล้วนะนี่เขาเลยเปลี่ยนปี 2023 ให้นี่ รุ่นท็อปนะครับ สังเกตง่ายๆเลยก็จะมีตัว Sunroof นะฮะ พวกนี้เนี่ย warranty แบตเตอรี่ 10 ปีนะครับ ที่ศูนย์โอมีรับประกันหลังการขายด้วยนะ พวกนี้ ภายในสีน้ำตาลนะครับ สวยมากใหม่มาก สติกเกอร์ลอกออกให้แล้วเรียบร้อยนะ ถ้าใครดูคลิปก่อนเนี่ยมันจะมีสติกเกอร์อยู่ตรงนี้นะ แปะด้านข้างนะครับ อันนี้ เวลาเขาปรับสภาพรถเขาจะลอกสติกเกอร์ออกให้นะครับ ตัวนี้จะมีเซ็นเซอร์รอบคัน Honda Sensing มีให้นะครับ สีเทา เหลืออยู่แค่คันเดียวนะคันสุดท้ายแล้วครับสำหรับ ตัว Hybrid Tech สภาพเบาะใหม่อยู่เลยนะครับ รถพวกนี้ประวัติดีอยู่แล้วนะครับ ที่ศูนย์เขา รถเทสไดก็เข้าศูนย์พวกนี้ตามระยะ สีสวยแน่นอนนะครับ ปรับสภาพสีให้แล้ว เรียบร้อยไม่มีรอยแน่นอนนะครับ เดินเข้ามาใกล้ๆรถนะครับ ก็จะมีตัวไฟนะเรืองแสงตรงมือจับให้ด้วยเห็นไหม เวลากลางคืนนี่มองเห็นชัดเลย เบาะเมมมีให้นะครับ Honda Sensing ที่ผมบอกนะครับ ครบไมล์หลักพันนะเดี๋ยวผมสตาร์ทให้ดู เป็นไฮบริดนะครับเวลาสตาร์ทถ้าแบตเตอรี่พอเนี่ยก็จะเงียบแบบนี้เลยนะครับ 8,900 อีก 11 กิโลเท่านั้นนะครับ พวกนี้มีกล้องรอบคันนะครับ นี่นะพวก Sensing พวกนี้ครบ สภาพใหม่เลย ประหยัดน้ำมันด้วยนะฮะ นี่นะครับ ดูอัตราการกินน้ำมันได้นะครับ ตรงไหนเนี่ยแป๊บนึงนะฮะนี่ตรงนี้ แต่รถ test drive วิ่งอยู่แถวนี้ครับ ก็ขึ้นมาแค่นี้นะครับ จริงๆแล้วได้เยอะกว่านี้นะฮะ รถ test drive ส่วนใหญ่จะวิ่งรถติดๆอยู่หน้าโชว์รูมนี่นะครับ ไม่ได้ออกไปไหนไกลนะครับทำระยะ ความเร็วได้ไม่เยอะ มีโหมดสปอร์ตนี่กดโหมดสปอร์ตได้นะเครื่องยนต์สตาร์ทขึ้นมานะครับ มีคอนโหมด EV ก็มีนะครับเบรกมือไฟฟ้าเบรกโฮดูสภาพ wireless charger มี ครบเลย ตัวกล้องเนี่ยมีกล้องให้รอบคันนะเดี๋ยวดูตรงนี้ได้นะกดลงไป นี่นะครับกล้องรอบคันเป็น Bird Eye View นะครับกล้องด้านหน้านี่นะฮะด้านข้างก็มีนะครับตรงนี้มีระบบถอยจอดด้วยกดตัวนี้ นี่นะครับระบบถอยจอดก็มีให้นะครับ เดี๋ยวเปิดตัว ซันรูฟไปอยู่นะครับเป็นไฟฟ้ากดปิดได้ปิดได้อีกชั้นหนึ่งนะครับก็เป็นม่านตัวนี้ สภาพใหม่มากนะฮะใครหาอยู่แนะนำเลยรถสวยจริงคันนี้มาดูเครื่องยนต์นะครับ ฝาหน้าเดิมๆอยู่แล้วนะครับพวกนี้ ล้างทำความสะอาดให้แล้วเรียบร้อย สภาพใหม่มาก ซื้อไปเนี่ยพร้อมใช้งานเลยนะฮะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับ Accord Hybrid Tech ปี 2019 รถเทสไดร์ไม่หลักพันนะครับคันนี้1 ล้าน กับอีก 99,000 บาทนะครับราคานี้สำหรับลูกค้าจัดไฟแนนซ์เท่านั้นนะครับแล้วก็แถมประกันภัยชั้นหนึ่งแถมค่าโอนให้ด้วยนะฮะติดต่อโอมได้ตามเบอร์ด้านล่างได้เลยนะครับ เป็นรถมือ2ที่โชว์รูม Honda ขายเองนะรถเทสไดร์เนี่ยนานๆเข้ามาขายสักคันหนึ่งนะครับ พอมีรุ่นใหม่ รุ่นเดิมที่ให้ลูกค้าทดลองขับก็เอามาขายเป็นมือ2แบบนี้แหละนะครับก็นานๆเลยเข้ามาสักคันหนึ่ง เข้ามาชมรถยังไงก็ติดต่อโอมนะฮะรถมือ2ส่วนขายเองอยู่พัฒนาการครับ